นี่คือข่าวใหญ่ที่ทำให้โลกบันเทิงไทยต้องตะลึง แต่เดี๋ยวก่อน มันไม่ได้แค่ตื่นเต้นเหมือนข่าวดาราคนอื่นๆ มันคือเรื่องราวของการรอคอยที่ยาวนานถึง 7 ปี และการประกาศที่ขัดกับขนบธรรมเนียมดาราโดยสิ้นเชิงจนถึงจุดที่อาจทำให้ใครบางคนคิดว่ามันผิดปกติไปหน่อยหรือเปล่า มาฟังเรื่องราวของเจมส์ เรืองศักดิ์นักร้องดังยุค 90 ที่พร้อมกับภรรยาสวยครูก้อยนัชชาประกาศข่าวดีหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานกันเถอะ ในโลกของดาราหรือคนดังนั้นมักจะมีกฎไม่เขียนที่ว่าตอนตั้งครรภ์ลูกคนที่สองหรือลูกคนไหนก็ตามควรจะเก็บความลับเพศของลูกเอาไว้ก่อนเพราะมันเพิ่มความตื่นเต้นให้กับการรอคอยและช่วงเวลาที่จะจัดกิจกรรมเฉลยเพศหรือรอจนถึงวันคลอดเพื่อประกาศชื่อแบบยิ่งใหญ่แต่เจมส์ เรืองศักดิ์เลือกที่จะทำแตกต่างออกไปและนี่คือจุดที่หลายคนอาจเห็นว่าน่าสนใจแต่ก็มียางอายเพราะมันขัดกับสิ่งที่คนอื่นๆคุ้นเคยแต่สำหรับเขาแล้วมันคือการแสดงออกถึงความสุขที่ไม่อาจรอได้ ลองนึกภาพดูสิครับการรอคอยลูกคนที่สองมานานถึง 7 ปีเต็มๆน่ามันเหมือนกับการเดินทางไกลที่ต้องอดทนและมีกำลังใจสูงมากๆและสำหรับครูก้อยนัชชาวัย 42 ปีเธอไม่ใช่แค่แม่บ้านธรรมดาแต่เธอคือแรงบันดาลใจให้กับแม่ๆผู้มีบุตรยากอีกหลายคนเพราะเธอได้ช่วยเหลือและแบ่งปันประสบการณ์กับพวกเขามาอย่างต่อเนื่องในช่วง 7 ปีที่ผ่านมาอย่างเช่นการให้คำปรึกษาเรื่องการดูแลสุขภาพหรือวิธีการบำรุงร่างกายให้พร้อมสำหรับการตั้งครรภ์ซึ่งมันไม่ได้ง่ายๆเลยนะครับเพราะการมีบุตรยากมักมาพร้อมกับความเครียดและความท้าทายทางจิตใจแต่ เธอเลือกที่จะมุ่งมั่นและเดินหน้าต่อไปบนเส้นทางที่ถูกต้องจนในที่สุดก็ถึงคิวของเธอเอง และแล้วในที่สุดครูก้อยก็มอบของขวัญล้ำค่าอย่างลูกสาวคนที่สองให้กับเจมส์โดยเขาประกาศอย่างภูมิใจว่าและแล้วแม่ก้อยก็มอบของขวัญอันล้ำค่าคนที่สองมาให้ผมหัวใจสีแดงนี่คือการเปิดเผยที่เร็วมากเมื่อเทียบกับดาราคนอื่นๆที่มักจะรอแต่เจมส์บอกว่าเขาต้องการฉีกกฎธรรมเนียมเพื่อแสดงความรู้สึกที่แท้จริงฮ่าฮ่าเพราะชีวิตมันสั้นเกินกว่าจะรอช้าแบบนั้น แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจมองว่านี่มันเรื่องส่วนตัวนะแต่ทำไมต้องประกาศแบบนี้ล่ะเพราะในสังคมไทยบางคนยังเชื่อว่าการเปิดเผยเพศลูกตั้งแต่เนิ่นๆอาจขัดต่อความเชื่อดั้งเดิมหรือทำให้สูญเสียความสนุกของการรอคอยแต่เจมส์เลือกที่จะทำเพื่อความสุขนะครับและนี่คือส่วนที่หลายคนอาจพลาดไปมันแสดงให้เห็นว่าการเป็นพ่อแม่ในยุคใหม่ไม่จำเป็นต้องตามกฎเก่าๆเสมอไป ลูกสาวคนที่สองของเขาชื่อเต็มๆคือเด็กหญิงมีเมตตาลอยชูศักดิ์ชื่อเล่นน้องเมตตาซึ่งชื่อนี้สื่อถึงความเมตตาและความอบอุ่นที่เขาหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเธอถึงแม้ตอนนี้เรายังไม่ได้เห็นหน้าน้องเมตตาแต่เจมส์ก็ขอให้ทุกคนที่รักและเมตตาต่อเขาและครอบครัวโปรดเอ็นดูและส่งกำลังใจให้กับน้องเมตตาด้วยนะครับเพราะการมีลูกคนใหม่มันไม่ใช่แค่เรื่องความสุขแต่ยังเป็นการเริ่มต้นบทใหม่ที่ต้องอาศัยการสนับสนุนจากสังคมด้วยใบหน้าส่งจูบ GFC ขอบคุณรูปภาพจาก IG jamesruansak.co.th https://www.instagram.com/jamesruansak.co.th/?e86a484f6a91e 4863 be6 cc 17 bc 2 s 49 e g และนี่คือคำถามที่อยากให้ทุกคนคิดดู คุณคิดว่าการประกาศเพศและชื่อลูกตั้งแต่เนิ่นๆของดาราแบบนี้มันดีหรือไม่ดีสำหรับสังคม มันเป็นการเปิดกว้างที่ควรชื่นชม หรือเป็นการทำลายความสนุกแบบดั้งเดิม และถ้าคุณเป็นพ่อแม่จะเลือกทำแบบเจมส์หรือตามกฎเก่าๆ มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะ เราอยากฟังทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยนะครับ